ไปต่อครับ
อ่ะเกมต่อไปเล่นกับแฟนๆดีกว่าฮะมา
อ่า อันนี้คือ
ทีมละห้าลูก
ทีมละห้าครับอ่ะ
อ่าอันนี้คือเราจะมีพูดชื่อคนตามตัวอักษรข้างหน้าเหมือนเดิมไหมครับ
เออ อ่าเอาก็ได้เลย
อ่า
โอเค
เปิดไหมพี่โฟร์หยิบห้านะ เหมือนกัน
เก็บห้าแล้วได้กี่อันแล้วฮะ
น่าจะห้ามั้ง
โอเค
อืม
ห้าไหมลูก
ห้าครับ R
อ่ะแล้วพี่โฟร์ลุยเลยเหรอ
R R ครับ R สิบสาม
อ่าสิบสามมีมีชื่อใครไหมฮะ
R โรตีสิบสาม
โอ้อ่ะยากนะ
S S แซลมอนสิบสองครับไอ้สอง S สองแซลมอน S แซลมอนสองครับ
S สองค่ะ
S สองครับ
เดี๋ยวถ้าใครมีชื่อมาด้านหา
S สอง
staff เอส เอฟ ด้านนี้เลยนะคะ
มาเลยนะครับ S ทูฮะ
อาร์สิบสาม กับ S Salmon
S Salmon
อ่ะ S สอง ค่ะ S สอง ค่ะอยู่เนาะโอเค
โอเคมาเลยครับ
ต่อครับอาร์ สิบสาม
อ่า
อยู่ใช่ไหมคะ
อาร์สิบสาม
โอเค
โอเคอ่าต่อครับ
ต่อครับ
P
ตอนนี้ยากตรงคิดชื่อนี่แหละ
ต้องไปอาหารนี่แหละ
P พิซซ่าครับสิบเจ็ดครับ P สิบเจ็ด
P สิบเจ็ดครับ
มันชื่อคนยังไงวะ
พี่ว่าตอนนี้หิวแล้วแหละ
เออ
N
N อะไรฮะ
N Norawit
เออ
สิบแปด
N Norawit ด้วยนะ
ทำไมเข้าหมวดของกิน
ทำไมต้อง ทำไมต้องวิชด้วย
อ่ะ
ของกินของกิน
อะไรครับ
อ่า W
W เอาละ
W O เวล
หวอซิ่งฉี
วอซิงฉีสิบหกวอซิงฉีหกครับวอซิงฉีหก
W หก ค่ะ
W หกครับ
ดับเบิลยูหก ค่ะ โอเคมาเจมีไนน์ครับป่ะ
โอเคมาเลยครับ อันนี้คือทีม
โห
ครับ
พี่มิ้น
เดี๋ยวให้พี่เก็บไว้
เมื่อกี้
เขา
อ่ะ
อ่ะ
เล่นเพลงอะทำผมเหงื่อตกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเหงื่อตกเลยอ่ะ
เออ แล้วผมเหงื่อตกเลย
หรือว่า ยุงเหงื่อตกตั้งแต่ตอนเห็นภาพตัวเองวะ
สงสัย
ดีจะตาย
เนาะมีทิชชู่หน่อยไหมโซกเลย
หน้าตัวเองอยู่ในฮอลลีวูด อ่ะ
เหมือนคนไปออกกำลังกายมา
ของผมนะครับ เอ่อ W สิบครับ W วินครับวิน
วินอ่าวินฮะวินสิบนะครับ W สิบครับ
วินครับวินอุ้ย W เก้าครับ
W เก้าครับเอามานั่งข้างกันเลยเนี่ยมะ
เอ่อ W W ไวโวแล้วกันครับพี่ไวโวอุ้ย G สามครับ Gemini สามครับ
เจมีไนน์สาม G สามครับ G อยู่ไหนเอ่ย
โอ้เจมีไนน์จะชอบจับได้ตัวอักษรตัวเองตลอดเลยนะ
อ่า G สามลงมาเลยอยู่นะอยู่เนาะโอเคครับเจอละมา
ครับ ครับ S ซิงครับ S ซิงแปดครับ
S แปดครับ
เอสแปด ค่ะ
S แปดอยู่ไหมอยู่เนาะ
ก็ L ครับ Love สิบห้าครับ
L สิบห้าครับ
นี่ อยู่ไหมคะอายุ
อ่าโอเคลงมา
โอเค
โอเค
เลย
อุ๊ยทุกคนอยู่กับเราหมดทุกคนน่ารักมากเนาะโอเค
โอเค
เพราะฉะนั้น
อ่ะเดี๋ยวพี่จะอธิบายเกมให้ฟังก่อน
ใช่ครับเกมเนี้ยในเรื่อง
เมื่อกี้
TheMarvels เนี่ยเขามีพลังอย่างหนึ่งคือพลังอะไร
พลังแสงไง
อ่ะงั้นมีอีกอย่างหนึ่งที่มีด้วยกันสามคน
เทเล teleport กัน
อ่ะถูกเพราะฉะนั้น
อ่าใช่เขาสามารถแบบ
บอกแล้วให้
เกมนี้
ฟลิปตัวกันได้
teleport
flip ตัวกันโอ้โหอย่าบอกนะ
ไม่ขนาดนั้นไม่
ไม่เอานะ
เพราะพี่ไม่ได้มีอะไรให้แบบไปแบบ
ขนาดนั้น
อ่าอ่า
กู้โลกขนาดนั้นก็คือแบบว่าเราจะใบ้คำให้แบบว่าแฟนๆทายโดยที่เราจะสลับกันใบ้ก็คือสมมติว่าพี่มิ้นเป็นคนใบ้ก่อนพี่ก็ใบ้แต่ว่า
อืม ครับ อย่างนี้
คำถามต่อไปก็จะเป็นฟีบ
ปึ๊บ
อ่า
ซึ่งคำใบ้
อ่า
ซึ่งคำใบ้ของเราเนี่ย มันจะเป็นตัวละครในภาพยนตร์นะครับ
ครับ
น้องๆ ไม่ใช้เสียง
จะเป็นชื่อหนังค่ะโทษทีใช่ใช่ของแบบน้องจะเป็นไม่ใช้เสียงจะเป็น
เอาเป็นชื่อหนังก็เหรอ อันนี้ใช้เสียงได้ไหม
โอ้
ท่าทาง
เป็นทางโอ้โห
อ่าแต่ว่ามันมีตัวละครที่ชัดมากจนที่คนเขาก็น่าจะนึกออกว่ามันแบบชื่อหนัง
ต้องเป็นท่าทาง สามารถตอบได้
ได้ได้
ว่าอะไร
อ่
ได้
อ่า
า อย่างเช่น
ใช่ค่ะ
อย่างเช่น
รอบนี้พี่มิ้นแล้วล่ะ
พี่มีแค่แบบ
อ๋อตัวละครจากมาเวลใช่ไหมครับอันนี้คือหนังเรื่องมาเวล
อ่ะจริงๆถ้าถ้าในโจทย์เนี่ยจะผสมทั้ง
หนังจากมาเวล
Marvel Disney แล้วก็อาจจะมีบางเรื่องที่เป็นทั่วไปเข้าไปแต่ส่วนมากเป็นมา
อืม อ่ะ
โอเค
เป็น Marvel กับดิสนีย์
ซึ่งพี่มิ้นก็จะใบ้
สม
แล้วคือเราต้องตอบเป็นชื่อหนังไม่ใช่ชื่อตัวละครใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
แต่จริงๆอ่ะเราเป็นคนใบ้
อ่า อ่าโอเคโอเคได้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 
ข้อแรกครับผม
แม่นาค
เออเนี่ย เรื่องอะไร
แม่นาคพระโขนง
พระโขนง
มีหนังหนังเรื่องหนังชื่อเรื่องอะไร
พี่นาค
พี่มากพระโขนง
เออ อะไรอย่างเงี้ย
โหยากอะ
อ๋อ
คนรู้จักแน่ๆครับอ่าโอเคนะ
โอเค
เราสองคนจะต้องเป็นคนใบ้นะ
แล้ว ใช่แล้วถ้าสมมติว่าเราเราใบ้ไม่ได้เราสามารถจะกดพลังตัวเองแล้วให้เพื่อนมาใบ้แทน
แล้วก็อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
อ่าอ่า
สมมติว่าแบบพี่มินเจอโจทย์แล้วใบ้ไม่ได้วะตูกด
สมมติ
อ๋อ
อ่ะนี่ไง
อ่าก็คือ teleport ให้อีกคนหนึ่งเข้ามาใบ้แทนไปเลย
อ่า ส่วนท่า teleport เนี่ยเราแล้วแต่ดีไซน์เลย เราจะแบบชุบชุบอ่ะได้หมดเลย
ได้ ได้เลยได้เลย
อ่าโอเค
อ่
อ่า
โอเคแฟนๆเข้าใจกติกานะคะคือทายชื่อภาพยนตร์จากการที่น้องๆใบ้
า
โอเคเนาะ
นะ มีใครเป็น inter fan ไหมคะ
ไม่มีเนาะคนไทยเขาจัดการเองว่าใครจะ
ไม่มีนะ
โค้ดก่อนเลย
หันมาก่อนคนแรก
เมื่อกี้แม่นาคได้
อ่ะ
เดี๋ยวผม teleport อย่างเดียวเลย
สิบนาทีเออมีอยู่สิบรูปมีเวลาทีมละสองนาทีนะคะ
เอ้ย สิบรูปครับ สองนาทีอ่ะเชิญกลุ่มแรกขึ้นมาเลยนะฮะมาเลย
มาเล ย
ของแฟนๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียงหน้ากระดานนะครับ
กลุ่มนี้ใครจับนะ พี่โฟร์จับขึ้นมาใช่ไหม
คนไหนที่รู้คำตอบตะโกนตอบได้เลยอ่ะเรียงทางนู้นเลยครับ แล้วก็เรียงมาทางนี้นะฮะ เรียงหน้ากระดานฝั่งนี้จ้ะ
น้องน้ำตาลเสื้อสวยนะเนาะเจมีไนน์น้ำตาลเสื้อ
โอเค รีมเนยน้ำตาลน้องชัดนะฮะน้องปิ่นนะครับ
โอ้เสื้อสวยเสื้อสวยมากเสื้อสวยมาก สุดยอดดีบายครับ
โอเค
โอเค
โอ้โห
เอามาอันหนึ่งฮะ
เปลี่ยนให้ก่อนพี่ว่ายากไป
โอเค เข้าใจกติกาเนาะ
โอ้
ถ้ารู้คำตอบปุ๊บ สามารถตอบได้เลย คนไหนก็ได้
อันนี้คือหนังใช่ไหมครับ
พร้อมนะคะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะหนังพี่พี่บีบเข้ามาหน่อยมาเวลกับดิสนีย์
อ่าเดี๋ยวขอเอาไมค์แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค
อ่าเป็นชื่อหนังค่ะทายชื่อหนังนะและอาจจะมีหนังที่แบบเป็นหนังดังที่อาจจะไม่อยู่ในค่ายนี้บ้างนิดหนึ่งโอเคนะแต่ว่าประมาณนั้นเดี๋ยวเราช่วยกันเวลาสองนาทีนะมั่นใจไหมคะดูหน้าทุกคนไหม
ชื่อหนังครับ อ่าฮะ โอเค นะทุกคนดูแบบว่า
น่าคนเลิกลักมาก
เอาละฉันจะทำอะไรละ
โอเคแต่เจมีไนน์โฟร์ทใบ้เก่งมาก
จริง
บอกเลย
จริง
หนึ่งสองสามเริ่ม
เริ่มครับ
ทำอะไรอยู่ ไม่ไม่ ชื่อหนังเป็นชื่อที่น้องทำเลยเนี่ย ขับอะไรขับอะไร
ได้แล้วเมื่อกี้พูดแล้วมีคนพูดคาแล้ว
ไม่ไม่ เมื่อกี้พูดแล้วค่ะ
คาถูก
ค่ะถูกครับไป
อ่ะคาถูกครับ
พี่
teleport
โอ้โหอืม
ชื่อหนังเต็มเต็ม
เอ่อ
เฮ้ยเก่งมาก
yes
ถูกต้องครับ มาต่อครับ
โค้ชมาเฮ้ยถูก
เฮ้ยถูก
เฉยเลย
อะไรวะเนี่ย
โอ้เมื่อกี้เลย
ที่ดูมา
เฮ้ย The Marvel สูครับ
อ่าโอเค
ถูกครับ
ไปในทางครับ
เออ ถูก
เออโอ้
ไม่ใช่น่ารักไม่ใช่น่ารักเป็นอะไรเป็นอะไร teleport ไหม teleport ไหมถูก
เออ
มา
ดัมโบ้ถูกครับ
What รู้ได้ไงงง
เอ่อยังไงวะเดี๋ยว
ไม่ไม่อะไรอะไรไม่ใช่พิซซ่าค่ะ teleport ไหม teleport ไหมเจมีไนน์มา
teleport
โอ้ยกูช่วยมึงไม่ได้เออ
ยังไงวะ
ข้ามข้ามข้ามอันนี้อันนี้ยากไปอันนี้ยากไป
ข้ามไหมข้ามไหม
อะไรข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้าม
โอ้โหโอ้โหยังไงวะเนี่ย
คือ
แล้วล่ะ
sound effect ได้ไหม
ถูก
What รู้ได้ไง
ถูก
แล้วยังถูกอีกเอ้ย
อุ้ยรู้จักไหมอ่ะถูก
ทาซานถูก
สุดท้ายแล้วเร็ว
เออของเล่นของเล่น
Toy Story ค่ะแต่ไม่ทันนะทำไปได้เก้าคะแน
ไม่ทันแล้วเนาะใช่ไหม เฮ้ย ไม่ธรรมดา
นเฮ้ยแต่มันยากจริง
ยาก Toy Story จะไป
Toy Story ใบ้ไงวะ
เออ Toy Story ทำไง
ใบ้ไง
เออพี่มินก็อยากรู้ว่ามันต้องใบ้ยังไงอะ
ดี
Toy Story อะ
ต้องทำยังไง ของเล่น
มันดูให้เป็น Toy Story เลย
ได้ได้ไปทั้งหมดกี่ข้อครับ
ก็ตัวที่มันใส่หมวก
เก้าคะแนนอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเก่งมากทำได้เก้าคะแนนนะทีมแรกเดี๋ยวรอลุ้นนะคะโอเคมา
เก้าคะแนนอ่ะปรบมือ ได้เลย เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
โอ้เสื้องามมากครับชอบ
อ่ะ มาฮะ อีกทีม
พอโฟร์บอกว่า teleport ไปเจมีไนน์มาไม่ไม่ได้เหมือนกัน
teleport กันไปมา
ยากอะ
มา ทีมนี้ค่อนข้างกดดันนะเมื่อกี้นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
เห็นไปแล้ว คิดว่าชนะไหมคะ
อันนี้คือทีมของผมหรือทีมของโฟร์ทครับ
ใช่ใช่เมื่อเมื่อกี้เป็นทีมที่เจมเจมีไนน์จับเนาะเจมจับ
อ่ะ
โอเค
อ่า
โอเค
โอเค
คาดหวัง
แหม
อย่าคาดหวัง
หวังไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง
อ่า
อุ๊ยแต่เรามีโอกาสชนะสูงมากเลยนะเพราะเมื่อกี้เขาได้แค่เก้าเอง
พร้อมนะ พร้อมไหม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 
พร้อมนะพี่เจมมา
โอ้ยยากยากอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ครับ
Let it go Let it go
ไปด้วย หนูไม่ให้ใช้เสีย
เอามันเป็นดาว
พี่มิ้นกับหัวเขาอะตอบด้วย
ถูกครับ
เอากลับหัวหมดเลยตอนนี้
โอ้
ทอ
เย่
ถูกเอาไว้เก่งเว้ย
ฮะ
ถูก
yes โอ้อันแรกเลย
Iron Man
yes
ถูกครับ
ยังไม่เข้า ยังไม่เข้าแต่เป็นที่จับตามองมากของปีนี้
แอนิเมชันแอนิเมชัน
teleport ลูกเป็นพี่มิน teleport ไปแล้วเจมีไนน์มา
Teleport teleport
ที่หยดทางไง
ที่หยด
วิชตอบแล้วตอบแล้วที่หยด
วิชถูกต้องครับ
วิอันนี้ชัดมากคือใบเก่งมาก อันนี้ชัดมาก มีอะไร
พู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 
เฮ้ยใบเก่งมาก
พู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 
เร็วเร็วที่มีแบบอะไรครับ อันนี้คือหน้าอะไร อันนี้คือหน้าอะไร ไม่ใช่แต่หน้าหนูเอาใหม่เอาใหม่อันนี้อะไร hap happy Inside Out
อ้าวเออเมื่อกี้ที่โฟร์ไม่ชอบรูปอะ
หนูหนูไม่ให้ใช้เสียง
เราไม่พูดเราไม่พูด
teleport ไหมโฟร์ทมามาโฟร์ทโฟร์ท
teleport
ยากเกิน ฮะ
Guardian of the Galaxy ถูกแล้ว
เล่นอะไรเกี่ยวกับการเดียนวะ
ถูกค่ะ
โอ้เรื่องอะไรจีนี่จ๋าสองพันสองราตรีแล้วจ้ะ
โอ้ย
Frozen ถูกค่ะ เมื่อกี้ไปแล้วเนาะโอเคแสดงว่าถูกหมดเล
เอ้ย
ย
ได้ไปสิบคะแนนนะฮะ ชอบตรงที่อย่างนี้ปุ๊บจินนี่จ๋า
ว้าว นี่จ๋า
อ่าโอเคเชิญด้านล่างได้เลยครับ
ไม่ไม่แต่
เพราะฉะนั้นทีมนี้ชนะเนาะใช่ไหมฮะยินดีด้วยปรบมือให้เลยครับอ่า
วายเมื่อกี้ ขอบคุณมากครับ
ยากไหมเอาจริงก็ยากนะก็ยากนะ
วายเมื่อกี้จากวิชกลายเป็นที่หยดได้ยังไงไม่รู้
โอ้ไม่ ไม่แล้ว
ไอ้ก็นี่ไงก็เหมือนกับ
Inside Out The Nun
โอ้โหคนละ feel เลย
แฟนเจมีไนน์โฟร์ทนี่น่าจะชอบดูหนังแบบแนวแบบผีๆนะ
สยองขวัญสยองขวัญ
ฟุบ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 
เออเฮ้ยแต่ Inside Out โฟร์ทใบ้เก่งมากเลยนะอ๋อตอน
เออ
ไม่ไง
แรกพี่กำลังคิดอยู่ว่า Inside Out มันต้องใบ้ยังไงอ่ะเมื่อกี้อยู่ใบ้ไงนะ
เออมันมีหลายอันไงมันมีโกรธมันมีเศร้ามันมี
ใบ้แบบ feeling ของแบบ
เออเออเออ
เออ
ตัวนั้นเล
อ่า
ย
เออ
สุดยอดมาก
อืมเก่งจริงๆคน
อ่ะทีมที่ชนะนะฮะก็จะได้เป็นโปสเตอร์นะครับแล้วมีลายเซ็นด้วยเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพ
ครับ
มาเล
เลยนะฮะมาด้านหน้าเลย
ยเชิญเลยค่ะ
โอเค